นะคะ อี พี นี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายวิชาการบัญชีต้นทุนสองนะคะเรื่องของการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเราจะมานะจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตของแผนกที่สองกัน สิ่งแรกที่เราจะต้องกลับมาทบทวนกันก่อนก็คือในเรื่องของขั้นตอนการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตนั้นนะคะก็จะมีสี่ส่วนประกอบหรือสี่ขั้นตอนด้วยกันก็คือในเรื่องของด้านปริมาณนะหน่วยเทียบเท่าสำเร็จรูปการคำนวณต้นทุนการผลิตแล้วก็สรุปผลการผลิตนั่นเองนะคะจากตัวอย่างเดิม อี พี ครั้งที่แล้วนะคะที่เรายกตัวอย่างของบริษัทไม้สวยจำกัดนะคะครั้งที่แล้วเราได้จะทำแผนกตัดไปแล้วรอบนี้เราจะทำแผนกประกอบกันนะคะซึ่งในการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตนั้นถ้าเราจะทำแผนกใดให้โฟกัสที่แผนกนั้นฉะนั้นนะคะในรอบนี้เราก็จะทำการนะคะแคปเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับแผนกที่สองนะคะก็คือพื้นที่ของแผนกประกอบตรงนี้นะคะมาใช้ในการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตกันนั่นเองนะคะอ่าฉะนั้นจากพื้นที่ที่เกิดขึ้นเราก็จะโฟกัสเฉพาะของแผนกที่สองตรงนี้นะคะว่าเราจะทำอะไรบ้างสิ่งแรกที่เราจะต้องทำในการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตเลยนั่นก็คือนะคะการใส่หัวงบพื้นที่ประกอบสามบรรทัดแรกค่ะชื่อกิจการชื่องบการเงินขณะนี้เรากำลังจะทำงบของแผนกประกอบซึ่งเป็นแผนกที่สองฉะนั้นเราก็ระบุชื่อแผนกประกอบค่ะนะคะสำหรับงวดเดือนมีนาคมตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะหลังจากนั้นข้อมูลส่วนที่หนึ่งค่ะด้านปริมาณการผลิตเราก็ดูในส่วนของปริมาณการผลิตของแผนกประกอบกันนะคะซึ่งจากตรงนี้นะคะเราเนื่องจากว่าเราเป็นแผนกที่สองฉะนั้นมันก็จะมีข้อมูลที่โยงมาอย่างแผนกที่สองก็คือข้อมูลจากแผนกแรกแผนกตัดมีหน่วยโอนออกมาให้กับแผนกที่สองยอดอยู่ที่ แปดพัน หน่วย แปดพัน หน่วยที่เกิดขึ้นนี้นะคะเราก็เอามาใช้นะเป็นหน่วยรับโอนนะคะหน่วยนำเข้าในกระบวนการผลิตของเรานอกเหนือจากนี้ในแผนกที่สองนั้นยังมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหน่วยผลิตเพิ่มจำนวน ห้าพัน นะคะตรงนี้โจทย์กำหนดให้มาเรานำข้อมูลสองตัวนี้รวมกันได้หน่วยนำเข้าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วยนะคะหลังจากนั้นเมื่อได้หน่วยนำเข้าแล้วถัดไปเราก็มาทำการคำนวณในส่วนของหน่วยผลิตเสร็จและงานระหว่างผลิตปลายงวดนะคะจากข้อมูลที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าหน่วยผลิตเสร็จของแผนกประกอบนั้นมีข้อมูลเกิดขึ้นอยู่จำนวน หนึ่งหมื่น หน่วยเรานำ หนึ่งหมื่น หน่วยนี้มาใช้ภายใต้หัวข้อผลิตเสร็จและโอนออกค่ะหลังจากนั้นจากโจทย์นะคะให้ข้อมูลงานระหว่างผลิตปลายงวดมาอยู่ที่ สามพัน หน่วยในจำนวน สามพัน หน่วยนี้มีอัตราความสำเร็จมาให้นะคะ ดี เอ็ม เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ซี ซี นะคะมีอัตราความสำเร็จอยู่ที่ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้ สามพัน หน่วยค่ะ เราก็นำ สามพัน หน่วยที่มีนี้มารวมกับยอดโอนออก เราก็จะได้หน่วยผลิตเสร็จและงานระหว่างผลิตปลายงวด ซึ่งมีจำนวนเท่ากับหน่วยนำเข้าพอดีนะคะ เมื่อสักครู่นี้ในขั้นตอนของปริมาณการผลิตเราได้กล่าวถึงอัตราความสำเร็จของงานระหว่างผลิตปลายงวดนะคะ สี่สิบ กับ ห้าสิบ ข้อมูลนี้เรานำมาใช้ในการคำนวณขั้นตอนที่สอง ซึ่งเรียกว่าหน่วยเทียบเท่าผลิตเสร็จ ซึ่งในการคำนวณหาหน่วยเทียบเท่าผลิตเสร็จนี้ก็จะมีการจำแนกส่วนประกอบของต้นทุนก็คือ ดี เอ็ม และ ซี ซี นะคะ เพื่อที่จะใช้ในการคำนวณว่ายอดโอนออกที่โจทย์กำหนดมา หนึ่งหมื่น หน่วยนั้นนะคะ ก็จะมีการใช้แรงงานทางตรง หนึ่งหมื่น แล้วก็ใช้ต้นทุนแปรสภาพจำนวน หนึ่งหมื่น เท่ากัน ในขณะที่งานระหว่างผลิตปลายงวดนะคะ เรานะคะโจทย์กำหนดมาอยู่ที่ สามพัน หน่วย เราก็นำ สามพัน หน่วยนี้มาใช้เทียบกับอัตราความสำเร็จที่โจทย์ให้มา ซึ่ง ดี เอ็ม นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะคะ ในขณะที่ ซี ซี ค่ะ โจทย์กำหนดมาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะนำจำนวนงานระหว่างผลิตปลายงวดทั้งหมดนะคะ ที่โจทย์ให้มานี้มาใช้ในการคำนวณนั่นเองนะคะ ฉะนั้นวัตถุดิบทางตรงก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย หน่วย ในขณะที่ต้นทุนแปรสภาพค่ะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะคะ เมื่อเรานำหน่วยผลิตเสร็จแล้วโอนออกและงานระหว่างผลิตปลายงวดมารวมกัน เราก็จะได้หน่วยเทียบเท่าผลิตเสร็จของวัตถุดิบทางตรงและต้นทุนแปรสภาพ ซึ่งเป็นคำตอบของขั้นตอนที่สอง เพื่อใช้ในการคำนวณในขั้นตอนที่สามต่อไป ฉะนั้นจากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้มานะคะ ก็คือในเรื่องของหน่วยเทียบเท่า พอมาถึงขั้นตอนที่สาม ข้อมูลเชื่อมโยงกันนะ จากตรงนี้จะเห็นได้ว่านะคะ ต้นทุนการผลิตเสร็จนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะนำข้อมูลข้อมูลที่โจทย์ให้มาต้นทุนการผลิตของแผนกที่สอง ตามพื้นที่นะตรงนี้เอามาใช้เป็นต้นทุนระหว่างงวด แต่นะคะ ก่อนที่เราจะเอาต้นทุนระหว่างงวดมาใช้ เราจะต้องนำตัวเลขของต้นทุนรับโอน ซึ่งข้อมูลที่ได้มานี้นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบหก เป็นข้อมูลต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำการนะคำนวณไว้นะคะ ย้อนกลับไป อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ ของแผนกตัดนะคะ ได้ข้อมูลสรุปผลการผลิตของขั้นตอนที่สี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้เกิดข้อมูลเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ ยอดโอนออกจำนวน แปดพัน หน่วยนี้ มีต้นทุนเกิดขึ้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบหก เรานำข้อมูลก่อนหน้านะคะ ที่ได้จากแผนกที่หนึ่ง มาใช้ประกอบการคำนวณในขั้นตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบหก นะ เกิดจากยอดโอนออก แปดพัน หน่วยของการคำนวณครั้งก่อนหน้านี้ ซึ่งมีจำนวนเงินเกิดขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบหก นะคะ เอามาใช้พื้นที่ตรงนี้ ส่วนหน่วยเทียบเท่านะ หน่วยเทียบเท่ากรณีที่เป็นต้นทุนรับโอน ตัวเลขเอามาจากไหน เอามาจากหน่วยนำเข้าเนี่ยค่ะ หน่วยนำเข้ากระบวนการผลิตที่มาจากรับโอน แปดพัน บวกด้วยเริ่มผลิตยอด ห้าพัน นะสรุปง่ายๆก็คือหน่วยนำเข้ามียอดรวมเท่าไหร่ ให้เอายอดรวมของหน่วยนำเข้าที่มีมาเป็นตัวเทียบสำหรับต้นทุนรับโอนนะคะ ตรงนี้เมื่อนะคะเอามาใช้ตรงนี้แล้ว เราก็เอาจำนวนเงินที่มีต้นทุนทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบหก บาท หารด้วยหน่วยเทียบเท่านะคะก็จะได้ต้นทุนต่อหน่วยรับโอนอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งสองสี่สาม ในขณะที่ต้นทุนระหว่างงวดนำข้อมูลจากที่โจทย์ให้มามาลงได้เลย หลังจากนั้นเราก็รวมต้นทุนการผลิตตั้งแต่ต้นทุนรับโอนบวกด้วยงานระหว่างผลิต นะคะ ต้นทุนระหว่างงวดที่เกิดขึ้นก็จะได้ต้นทุนรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบหก บาท ส่วนหน่วยเทียบนะคะของวัตถุดิบทางตรงมาจากขั้นตอนที่สองที่เราหาไว้ ขั้นตอนที่สองหน่วยเทียบ ดี เอ็ม มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ซี ซี มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สองก้อนนี้เอามาใช้เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ดี เอ็ม อันนี้คือตัวของ ซี ซี นั่นเองจากขั้นตอนที่สองที่เราเอามาใช้เห็นไหมคะ นะคะ หลังจากนั้นเมื่อหารเงินหารหน่วยค่ะ เราก็จะได้ต้นทุนต่อหน่วยของแต่ละส่วนประกอบทั้งหมดรวมกันเป็น สิบสองจุดสามแปดเก้าห้า นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับแผนกที่สอง นะคะ พอมาถึงขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่สี่ สรุปผลการผลิตค่ะ สรุปผลการผลิตหน่วยผลิตเสร็จแล้วโอนออกนะคะ โจทย์กำหนดยอดโอนออกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หน่วย เราก็นำ หนึ่งหมื่น หน่วยที่ได้เนี่ยค่ะ เอามาคูณกับต้นทุนต่อหน่วยที่เราหาได้ในขั้นตอนที่สาม ก็จะได้ยอดเงินนะคะสำหรับสินค้าสำเร็จรูปอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ส่วนงานที่ผลิตไม่เสร็จนะคะ จากตรงนี้โจทย์บอกมีงานระหว่างผลิตปลายงวดยอดอยู่ที่ สามพัน หน่วย ในจำนวน สามพัน หน่วยนี้เราจะต้องเอามาทำการคำนวณจากต้นทุนรับโอนนะที่เราคำนวณได้จากขั้นตอนที่สาม เห็นไหมคะ ต้นทุนรับโอนมีค่าเท่ากับ เก้าพัน เอ้ย ขอโทษค่ะ เก้าจุดหนึ่งสองสี่สาม นะคะ เราเอามาทำการคำนวณจากงานระหว่างผลิตปลายงวดทั้งหมดนะคะ ตัวเลขนี้เรียกว่าต้นทุนรับโอนที่เกิดขึ้น ในส่วนของ ดี เอ็ม ดี แอล และ โอ เอช นะคะ ตัวเลขที่ได้มานะคะ จะต้องเอาอัตราความสำเร็จมาคูณนะคะ ตรงนี้หรือเราจะหยิบตัวเลขจากขั้นตอนที่สอง ก็คือพื้นที่นี้นะคะ ดี เอ็ม มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ในขณะที่ ซี ซี มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย หยิบตัวเลขตรงนี้มาใช้ในการคำนวณเนี่ยค่ะ หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ คูณด้วยต้นทุนต่อหน่วยของแต่ละรายการตามนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ยอดรวมทั้งสิ้นของงานระหว่างผลิตปลายงวด สามหมื่ มื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท นำสองก้อนนี้มารวมกันนะตัวเลขสรุปผลการผลิตที่ได้จะมีค่าเท่ากับขั้นตอนที่สามตรงนี้พอดี จะเห็นได้ว่าข้อนี้ยอดดิบไม่มีนะคะ อ่ะสรุปแล้วนะคะพอเราเอามาต่อกันเป็นรูปแบบของรายงานทั้งสี่ขั้นตอนนะคะส่วนแรกหัวงบ ส่วนที่สองปริมาณการผลิตค่ะยอดรวมหน่วยนำเข้าและโอนออกต้องเท่ากัน ขั้นตอนที่สองค่ะหน่วยเทียบเท่าผลิตเสร็จนะคะยอดรวมของ ดี เอ็ม มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ในขณะที่ ซี ซี มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคะพอมาถึงขั้นตอนที่สามต้นทุนการผลิตค่ะต้นทุนรับโอนก้อนนี้มาจากแผนกที่หนึ่งนะคะที่เราหาได้นะคะส่วนหน่วยเทียบเท่ามาจากขั้นตอนที่หนึ่งภายใต้หัวข้อหน่วยนำเข้าเห็นไหมคะ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็เอา หนึ่งหมื่นสามพัน นี้มาใช้หารได้ต่อหน่วย เก้าจุดหนึ่งสองสี่สาม ส่วนนะคะงานระหว่างผลิตตรงนี้นะคะก็มาจากที่โจทย์กำหนดไม่ให้มานะคะทั้งหมดรวมกันได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะหน่วยเทียบนี้มาจากขั้นตอนที่สองค่ะเห็นไหมคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย มาจาก ดี เอ็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี้นะคะมาจาก ซี ซี ยอดรวมของ ซี ซี ที่เราได้มานะคะทั้งหมดรวมกันสี่ก้อนนี้ได้ สิบสองจุด สามแปดเก้าห้า นะส่วนขั้นตอนสุดท้ายสรุปผลการผลิต หนึ่งหมื่น หน่วยนะที่โอนออกก็มาจากที่โจทย์กำหนดมาโอนออกหมื่นหน่วยก็ใช้ไปหมื่นหน่วยต้นทุนต่อหน่วยหาได้ขั้นตอนที่สามเท่าไหร่ก็เอามาคูณเป็นจำนวนเงิน พอมาถึงงานระหว่างผลิตปลายงวดค่ะโจทย์กำหนดปลายงวดมาอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะคะในจำนวน สามพัน หน่วยนี้นะคะเราก็เอาทั้ง สามพัน หน่วยมาโอนออกโดยใช้ต้นทุนที่เรารับโอนมามาเป็นตัวคูณส่วนก้อนที่เหลือทั้งหมดก็ตามอัตราความสำเร็จของขั้นตอนที่สองที่เราหาไว้ หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อย นะคะเอามาใช้ทั้งหมดรวมกันคืองานระหว่างผลิตปลายงวดจับรวมยอดเท่ากันพอดีอันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของนะคะรายงานของแผนกที่สองคราวนี้เปรียบเทียบระหว่างแผนกที่หนึ่งกับแผนกที่สองเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะก็จะมีความแตกต่างเกิดขึ้นถ้าเป็นแผนกที่หนึ่งค่ะเราคำนวณได้เท่าไหร่นะคะอย่าลืมว่ายอดโอนออกที่เกิดขึ้นจากแผนกที่หนึ่ง แปดพัน จะกลายเป็นหน่วยนำเข้าของแผนกที่สองทันทีนะคะส่วนนะคะในกระบวนการคำนวณก็คำนวณเหมือนเดิมตามปกตินะคะจุดข้อแตกต่างระหว่างแผนกที่หนึ่งและแผนกที่สองจุดแตกต่างจุดที่หนึ่งก็คือหน่วยนำเข้านะคะต้องมีการถ้าเราเป็นแผนกที่สองต้องเอาหน่วยโอนออกของแผนกแรกมาเป็นหน่วยนำเข้าของแผนกที่สองด้วยนะคะพอมาถึงขั้นตอนที่สามนะคะในการคำนวณต้นทุนการผลิตนะคะกรณีที่เราเป็นแผนกสองอย่าลืมนำต้นทุนรับโอนมาใส่ก่อนที่เราจะเอาต้นทุนระหว่างงวดมาคำนวณด้วยซึ่งต้นทุนรับโอนนี้มาจากขั้นตอนที่สี่ภายใต้หัวข้อ หน่วยผลิตเสร็จและโอนออก เอามาใช้เป็นต้นทุนรับโอนก่อนที่จะเอาต้นทุนในงวดปัจจุบันมาคำนวณด้วย ส่วนหน่วยเทียบเท่าที่เกิดขึ้น หน่วยเทียบความสำเร็จอัตราความสำเร็จนี้มาจากหน่วยนำเข้านะคะ หน่วยนำเข้าที่เกิดขึ้นเอามาใช้นะคะ แล้วเราก็จะได้ต้นทุนต่อหน่วยออกมา อันนี้คือข้อแตกต่างจุดที่สองที่เกิดขึ้นในรายงานต้นทุนการผลิตของเราสำหรับแผนกที่สอง นะคะ หลังจากนั้นจุดที่สามก็คือนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ภายใต้งานระหว่างผลิตปลายงวดนะคะ ถ้าเป็นแผนกแรกก็จะมีแค่ส่วนประกอบของต้นทุน ดี เอ็ม ดี แอล โอ เอช แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผนกที่สองเมื่อไหร่ ต้องแสดงต้นทุนรับโอนออกมาด้วยว่า ต้นทุนรับโอนที่เราทำการคำนวณหาได้ในขั้นตอนที่สามนั้น ต่อหน่วยมีค่าเท่าไหร่ เอาไปคูณกับงานระหว่างผลิตปลายงวดทั้งหมดที่มีนะคะ อันนี้คือจุดที่เราจะต้องทำการแสดงทั้งสามจุดนะคะ สี่ก้อนนี้รวมกันเรียกว่างานระหว่างผลิตปลายงวดของแผนกที่สอง อยากทราบว่านะคะสรุปผลการผลิตทั้งสิ้นเป็นเงินเท่าไหร่ก็เอายอดโอนออกบวกกับงานระหว่างผลิตปลายงวดรวมกันนะคะ คำตอบที่ได้ก็จะต้องมีค่าเท่ากับหรือใกล้เคียงกับแผนกที่สาม กรณีที่ตัวเลขไม่เท่ากันเกิดจากการปัดทศนิยมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตของแผนกที่สองค่ะ นะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน อี พี ต่อไปค่ะ นะคะ